ไข่ต้มนะครับเป็นอาหารที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย แต่ก็มีคำถามตามมาเยอะแยะเลย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยหรือวัยเก่าๆของเราเนี่ยว่าจริงๆแล้วเรากินทุกวันได้ไหม วันนี้เรามาหาคำตอบที่ชัดเจนกันครับ เดี๋ยวก่อนครับ มีใครบ้างครับที่ยังกลัวการกินไข่ กลัวถึงขั้นว่าต้องเขี่ยไข่แดงทิ้งเลย ทราบไหมครับว่าการทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะเท่ากับว่าเรากำลังทิ้งสุดยอดอาหาร หรือ Superfood ที่ราคาถูกที่สุดในโลกไปแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย ไข่เนี่ยแหละครับ คือ Superfood ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ก็เพราะความเชื่อเก่าๆ เรื่องคอเลสเตอรอลเนี่ยครับ ซึ่งวันนี้แหละถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันใหม่ เพราะว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ คอเลสเตอรอลที่อยู่ในเลือดของเราส่วนใหญ่นะครับ ร่างกายเราเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาเองเลย ไม่ได้มาจากไข่โดยตรงอย่างที่เราเคยเข้าใจกันมาตลอดครับ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าไข่ไม่ใช่ผู้ร้ายเรื่องคอเลสเตอรอล ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้วข้างในไข่เนี่ยเขามีอะไรดีๆ ซ่อนอยู่บ้าง เริ่มจากนี่เลยครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองเนี่ยให้พลังงานแค่ประมาณ เจ็ดสิบ แคลอรี่เองครับ นิดเดียวเอง แต่ในพลังงานที่น้อยนิดแค่นั้นนะครับ กลับอัดแน่นไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย มีมากกว่า สิบ ชนิดเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะในไข่แดงนะครับ ไอ้เจ้าส่วนที่หลายคนชอบเขี่ยทิ้งเนี่ยแหละครับ คือขุมทรัพย์ของสารอาหารเลยนะ ทั้งโคลีนที่เข้าไปช่วยบำรุงสมองและความจำของเราโดยตรงเลย และก็ยังมีลูทีนที่ช่วยถนอมสายตา ลดความเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อมในวัยเก๋าได้เป็นอย่างดีเลยครับ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือโปรตีนจากไข่เนี่ยเขาเป็นโปรตีนคุณภาพสูงมาก หมายความว่ายังไง ก็คือร่างกายเราสามารถดูดซึมเอาไปใช้ซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้เกือบจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งเรื่องนี้จำเป็นมากๆนะครับสำหรับวัยที่เพิ่มขึ้น ที่เราต้องการจะรักษามวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรงอยู่เสมอนั่นเองครับ มาถึงคำถามยอดฮิตเลยครับ แล้วเราจะกินได้แค่ไหนล่ะ ถึงจะเรียกว่าปลอดภัย มาดูกันเลยนะครับสำหรับคนที่มีสุขภาพปกติดีทั่วไป สามารถกินไข่ได้สบายๆเลยครับ วันละ หนึ่งถึงสอง ฟอง ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าไขมันจะพุ่ง แถมยังช่วยเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายด้วยซ้ำแต่ทีนี้สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะครับ อย่างเช่นผู้ที่เป็นเบาหวาน มีไขมันในเลือดสูง หรือมีความดันสูง อันนี้แนะนำให้จำกัดเฉพาะไข่แดงนะครับ อยู่ที่สัปดาห์ละประมาณ สามถึงสี่ ฟองก็พอ ส่วนวันที่เหลือก็เน้นกินแต่ไข่ขาวแทน วิธีนี้จะปลอดภัยที่สุดครับ ทีนี้เรามาดูเคล็ดลับดีๆ ในการกินไข่ให้ได้ประโยชน์สูงสุดกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยคือต้องเลือกวิธีที่ใช่ ให้เน้นกินเป็นไข่ต้มหรือไข่ตุ๋นจะดีที่สุดเลยครับ เพราะปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่น้ำมันที่เราใช้ทอดไม่ใช่ที่ตัวไข่เลย ข้อ สอง คือต้องปรุงให้สุกเสมอ เพราะว่าไข่ดิบเนี่ยมันย่อยยากครับ แล้วก็ยังไปขัดขวางการดูดซึมวิตามินบางตัวด้วย และข้อสุดท้ายที่หลายคนอาจจะเผลอทำไป คือไม่ควรกินไข่พร้อมกับกาแฟหรือชาทันทีนะครับ ควรจะเว้นระยะห่างกันสักหน่อย อย่างน้อยๆก็ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อไม่ให้มันไปรบกวนการดูดซึมธาตุเหล็กจากไข่ที่เรากินเข้าไปนั่นเองครับ มาสรุปกันอีกครั้งชัดๆนะครับ ไข่เนี่ยไม่ได้น่ากลัวเลย ถ้ารู้จักกินให้ถูกวิธีและในปริมาณที่เหมาะสม ที่สำคัญคือเป็นอาหารที่ราคาถูก หาซื้อง่ายมากๆ และมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ โดยเฉพาะกับคนวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปครับ ก็หวังว่าข้อมูลเรื่องไข่ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบสาระสุขภาพดีๆ แบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องสารภาพเอาไว้ด้วยนะครับ เราจะได้มาดูแลสุขภาพดีๆ ไปด้วยกัน เพราะสุขภาพดีเราสร้างได้ทุกวัน สวัสดีครับ